สวัสดีครับผม Asuradech นะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับ การตั้งค่า WordPress นะครับ หรือว่าการ setting WordPress นั่นเองนะครับ หลังจากที่เราล็อกอินเข้ามาที่ WordPress นะครับก็จะมีหัวข้อ setting นะครับ ซึ่งก็จะได้พูดหัวข้อย่อยๆต่างๆนะครับผม ก็มาที่ General ก่อนเลยนะครับ ในหน้า General Setting นะครับ ก็จะมี ไล่ทีละส่วนกันเลยนะครับ ก็จะมีส่วนแรกนะครับก็คือ Site Title กับ Tagline นะครับ สองส่วนนี้นะครับ จะไปโผล่ที่หน้าบล็อกของเรานะครับก็คือตรงนี้นั่นเองนะครับส่วน Title นะครับส่วนตรงนี้ก็คือ Tagline ก็คือเป็นรายละเอียดโดย คร่าวๆของเว็บไซต์หรือว่าของบล็อกของเรานั่นเองนะครับ วิธีการเปลี่ยนนะครับตอนนี้ก็จะเป็นตัวหนังสือที่อ่านไม่รู้เรื่องนะครับเราก็อาจจะเปลี่ยนดังนี้ก็ได้นะครับอย่าง Title ก็จะเป็น สอน พื้นฐาน WordPress นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอาจจะเป็นคำอธิบายนะครับต่างๆนะครับ สอนการใช้งาน WordPress เบื้องต้น สำหรับมือใหม่ ก็ประมาณนี้นะครับก็จะเป็นการอธิบายคร่าวๆเกี่ยว กับบล็อกของเรานะครับว่า มีเนื้อหาอย่างไรนั่นเองนะครับ จากนั้นเราลองเซฟดูนะครับ Save Change เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ แล้วก็ไปดูที่หน้าบล็อกนะครับทำการกด refresh 1 ครั้ง ก็จะพบว่าจะเปลี่ยนไปแล้วนั่นเองนะครับ ก็เปลี่ยนไปตามที่เราตั้งค่าเอาไว้นั่นเองนะครับ ในส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นWordPress address นะครับแล้วก็ site address นะครับ ในกรณีบางครั้งเนี่ย เราต้องการที่จะเติม World Wide Web นะครับเราก็สามารถเติมได้นะครับ ก็แนะนำให้ใส่เหมือนกันนะครับในกรณีที่เราต้องการเติมนะครับแต่ว่าอันนี้เป็น subdomain นะครับก็ไม่ค่อยนิยมจะใส่ World Wide Web เท่าไหร่นะครับ ก็อาจจะใส่อย่างนี้นะครับ World Wide Web ก็จุดนะครับ ก็ใส่ให้เหมือนกันนะครับ แต่ในกรณีนี้ ไม่ต้องการใส่นะครับ แต่ในกรณีที่เราใส่ World Wide Web นะครับ กรณีที่เราใส่ World Wide Web ลองดูนะครับ แล้วเราทำการกด Save Change ดูนะครับ จะพบว่าเราจะหลุดจาก WordPress นะครับเราจะหลุด ซึ่งจะต้องเข้าไปล็อกอินใหม่เพราะว่ามันทำการรีเซ็ต ที่อยู่ของ WordPress ของเรานะครับให้เป็นแบบรูปแบบ World Wide Web นั่นเองนะครับ เราก็ต้องทำการ ล็อกอินใหม่นั่นเองนะครับ เรียบร้อยนะครับ เราลองกด refresh ดูที่หน้านี้นะครับ จากตอนแรกไม่มี www นะครับ เราลองกด refresh ใหม่ ก็จะมี www ข้างหน้าแล้วนั่นเองนะครับ ก็อาจจะดูแปลกๆนิดนึงนะครับสำหรับ subdomain นะครับ ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการยกตัวอย่างเท่านั้นเองนะครับ โอเคนะครับ ต่อมานะครับ กลับมาที่หน้า setting general กันใหม่นะครับ ก็ยังเหลือส่วนต่างๆนะครับ ก็คือ address นะครับ email address ก็จะเป็นตั้งแต่การลง install WordPress แล้วนั่นเองนะครับ จะเป็นอีเมลเดียวกันนะครับ หรือจะเปลี่ยนก็ได้นะ ต่อมานะครับถ้าเราไม่อยากให้ใครเข้ามาสมัคร เพื่อที่จะเข้าเว็บไซต์ WordPress ของเราได้นะครับ เราก็ไม่ต้องติ๊กถูกตรงนี้นะครับ ซึ่งเราก็สามารถเลือกได้ว่าถ้าในกรณีที่เราต้องการให้เขาสมัครสมาชิกก่อนนะครับ เราก็สามารถกำหนดได้ว่าคนที่สมัครใหม่เนี่ยจะอยู่ในฐานะอะไรนะครับ ก็จะเป็น subscriber administrator นะครับ editor author นะครับ แล้วก็ contributor นะครับ ซึ่งสิ่งที่ควรจะเป็นก็คือ subscriber ก็คือสามารถอ่านได้อย่างเดียว ถ้าเป็น admin นี่ค่อนข้างยุ่งเลยนะครับ เพราะว่าเขาสามารถที่จะจัดการเกี่ยวกับเว็บของเราได้หมดเลยนะครับ เขาสามารถที่จะทำโดยพลการได้เลยนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็ให้ระวังตรงนี้นิดนึงนะครับ ก็จะพูดในส่วนของ user ทีหลังนะครับว่าเราทำการเพิ่มแอดมินหรือว่าเพิ่มผู้เขียนด้วยตนเองดีกว่านะครับ อันนี้ก็ข้ามไปก่อนนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของ time zone ก็คือสามารถปรับเวลาเพื่อให้ตรงกับประเทศของเรานะครับ ซึ่งก็จะเป็น UTC บวก7นะครับ ก็จะเป็นเวลาของประเทศไทยนะครับ จากนั้นนะครับก็เลือกรูปแบบนะครับว่าจะแสดงเป็นวันเดือนปีอะไรยังไง ก็แล้วแต่เรานะครับ แล้วก็รูปแบบเวลานะครับ ซึ่งโดยส่วนใหญ่ตรงนี้จะไปขึ้นต่อเมื่อเราทำการโพสต์บทความลงบนบล็อกนะครับ ก็จะขึ้นวันและเวลาในการโพสต์นั่นเองนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะตั้งให้ว่าวันแรกของสัปดาห์เป็นอะไรนะครับ บางประเทศก็จะใช้วันอาทิตย์วันเสาร์หรือว่าของเราก็จะเป็นวันทำงานวันแรกก็คือวันจันทร์นั่นเองนะครับ จากนั้นก็กด Save Change เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ เวลาที่เราตั้งใหม่นะครับ ก็จะเป็นบ้านเรานะครับ ก็ตรงกับของเราแล้วนั่นเองนะครับ ก็ตี 3:52นะครับ ซึ่งตรงนี้นั่นเองนะครับตี 3:52ส่วนของ ประเทศ น่าจะเป็นของสหรัฐอเมริกาหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ ก็จะเป็นเวลานี้นั่นเองนะครับ จะช้ากว่าเราประมาณ 12 ชั่วโมงโดยประมาณ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับ General Setting นะครับ WordPress นะครับ สำหรับวิดีโอนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีครับ